สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคย คิดไหมครับ ว่าวันหนึ่ง ผ่านไป เราทำอะไรบ้าง ถ้าไม่เคยคิดก็เริ่มคิดนะครับเพื่อน เพราะว่าเวลารวดเร็วมาก วันหนึ่ง ที่จะผ่านไป ขอให้มีการ ออกกำลังกายเสียบ้างนะครับ ไม่มีอะไรครับ ถ้าคิดอะไรได้ก็เพิ่มเติมไปอย่างนึงครับคือการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพนะครับ สุขภาพดี มีคุณค่านะครับถ้าสุขภาพไม่ดีแล้วถึงจะมีเงินมากมาย ขนาดไหนก็ สูญเปล่านะครับ เน้นสุขภาพนะครับกินเพื่อสุขภาพออกกำลังกาย สม่ำเสมอ โอเคครับเป็นห่วงกันถึงได้มาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยนะครับ สำหรับมิตรภาพดีๆ ครับขอบคุณครับเพื่อนๆ